เล่มนี้นะคะยังแฝงไปด้วยนิทานปรัมปราคลาสสิกถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องนะคะ เทพปกรณัมอินเดียค่ะ คนไทยนะคะก็น่าจะได้รับอิทธิพลจากศาสนาพุทธที่อินเดียเนาะแล้วก็มีความผสมผสานนะคะ เรื่องราวขององค์เทพจากฝั่งฮินดูเนี่ยมาค่อนข้างเยอะคิดว่าคนไทยเนี่ยน่าจะรู้จักองค์เทพฮินดูกันเยอะอยู่แล้ว อย่างเช่นว่าองค์พระพิฆเนศองค์พระศิวะ องค์พระแม่อุมา แล้วก็มีองค์เทพอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ในศาสนาฮินดู ความสนุกก็คือจะเล่าเรื่องราวนะคะ ที่เป็นประวัติขององค์เทพนะคะ แล้วก็พยายามจะอธิบายว่าในแต่ละภูมิภาคแต่ละมณฑลของอินเดียเนี่ยก็มีความเชื่อที่แปลกแยกแตกต่างกันไปนะคะ วิธีการในการนับถือองค์เทพเนี่ยแตกต่างกันมากเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าเล่มนี้นะคะยังแฝงไปด้วยนิทานปรัมปราคลาสสิกถึง หนึ่งร้อยสิบสอง เรื่องนะคะ จะเล่าเกี่ยวกับเรื่องราวขององค์เทพที่มาเกี่ยวข้องกับมนุษย์ในแง่ต่างๆนะคะ แล้วก็น่าจะทำให้เข้าใจบริบท แล้วก็เข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวของอำนาจอิทธิพล หรือว่าเข้าใจว่าองค์เทพแต่ละองค์เนี่ยมีความสำคัญยังไงในศาสนาฮินดูได้มากขึ้นด้วยค่ะ สายที่ชอบอ่านปกรณัมไม่ควรพลาดนะคะ กับเล่มนี้เทพปกรณัมอินเดียค่ะ